สวัสดีครับผม วันนี้มาอัปเดตพอร์ตกัน เดือนที่ สิบเอ็ด ครับโหจะครบปีแล้วมาช้านิดหนึ่งครับ ช่วงนี้วุ่นๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีผมจะสรุปไตรมาสของหุ้นทุกตัวของผมนะครับ แต่ยังเหลือ สอง ตัวที่ยังไม่ออกมานะครับ คืออมัดแล้วก็ NVIDIA โอเค เดือนที่ สิบเอ็ด มาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้คือ record เมื่อสิ้นเดือนนะครับ late ไปเกือบ สอง อาทิตย์ครับ ขออภัย เดือนนี้นะครับ พอร์ตของเราชนะชนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วนะครับ เดือน April หลังจาก สอง เดือนที่ผ่านมานะครับ ช่วงช่วง tariff นะครับ ก็ portfolio ก็ร่วงไปค่อนข้างเยอะนะครับ FICO ครับ จากที่ติดดอยมานานก็บวกขึ้นมานะครับ หลังจากช้อนลดค่าเฉลี่ยลงมานะครับ ตอนแรกประมาณ สองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสอง ประมาณนี้ครับ ก็ลงมาเหลือ พันเก้าร้อย แล้วครับ ส่วน Google AMD เอ เอส เอ็ม แอล ยังคงแดงอยู่นะครับ แล้วก็ Google ก็มีข่าว Apple จะทำ Search เองครับใน Safari ก็ทำให้หุ้นร่วงลงมาอีก AMD ครับไตรมาสออกมาดีครับ ส่วน เอ เอส เอ็ม แอล ก็เหมือนกันครับ ข่าวเหมือนว่า Tariff กำลังจะเบาลงนะครับ ก็ทำให้ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว ส่วน Mastercard ก็เช่นกันครับ กลับมาเขียวแล้ว ต่อไป META ครับ หลังจากไตรมาสก็ดีครับ Microsoft ครับ ไตรมาสดี Nvidia ครับ ตอนนี้ยังทรงๆอยู่ เอ็ม เอส ซี ไอ ก็เป็นหุ้นที่ไม่ค่อยซีเรียสนะครับ ก็ ดี ซี เอ เข้าไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็กำลังจะบวกละ ที เอส เอ็ม ครับ ก็เป็นหุ้นที่กำลังรอครับ รอขายเหมือนที่บอกไปคลิปก่อนๆครับ ส่วน ซี อี จี ตอนนี้กลับมาบวกแล้วนะครับ หลังจากไตรมาสออกมาค่อนข้างดี Palantir ครับ น่าจะแบกพอร์ตสุดครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ANET ครับ ก็เริ่ม rebound แล้วครับ หลังจากไตรมาสว่ามีการซื้อหุ้นคืนอามัดก็นี่น่าจะลบเยอะสุดครับ เอส พี จี ไอ ก็บวกแล้ว ติดลบอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งพอร์ต value ทั้งหมด เก้าพันสองร้อย เหรียญครับ โอเค อันนี้เมื่อสิ้นเดือนครับ เรามาดูปัจจุบันกัน ปัจจุบันครับตอนนี้ เก้าพันแปดร้อยหนึ่ง ก็หวังว่าจะถึง หมื่น เหรียญเร็วๆนี้นะครับ ก็น่าจะเป็น milestone แรกของผม ใกล้แล้วครับ ใกล้บวกแล้ว ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะยังติดลบอยู่นิดหน่อยครับ FICO ครับขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ AMD อย่างที่บอกไปครับกำลังจะบวกขึ้นมานะครับ ส่วน Google หลังจากมีข่าวก็ร่วงลงไปครับ ก็กำลังช้อนครับ ผมก็ยังเชื่อว่า Google ยังน่าสนใจอยู่นะครับ จาก Product ของแก เอ เอส เอ็ม แอล ครับบวกมาแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Mastercard ครับบวกมา หกเปอร์เซ็นต์ META ครับบวกแล้ว Microsoft ครับหลังจากที่ติดดอยมาค่อนข้างนานครับกำลังจะบวกเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับ Nvidia ครับ แล้วก็นี่ครับ ซี อี จี ตอนนี้บวกขึ้นมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ที เอส เอ็ม ก็เรียบร้อยครับบวกขึ้นมาแล้ว เอ็ม เอส ซี ไอ ก็กำลังครับกลับตัว ส่วน Palantir ครับนี่น่าจะเป็นตัวแบกในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะ ส่วน ANET ครับก็กำลังกลับตัวเหมือนกันอามัดนี้ยังเงียบอยู่นะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เหมือนจะต้องรอ เรื่องภาษีที่ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เอส พี จี ไอ บวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เป้าหมายผมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเค เป้าต่อไปอาจจะนานหน่อยครับ ร้อยเค แต่ก็เรื่อยๆครับ ชิวๆเพิ่งจะ สิบเอ็ด เดือนครับ ต่อมาเรามาดูไตรมาสกันนะครับ แต่ผมจะไม่พูดหมดนะ เพราะว่ามันอาจจะใช้เวลานานนิดนึง ผมจะเล็งมาเป็นตัวๆแล้วกันครับ ไตรมาสที่ออกมาดีก่อนแล้วกันครับ คือ FICO ครับ AMD Google ก็ดีครับ เราพูดกันไปแล้วในคลิปก่อนครับ ส่วน เอ เอส เอ็ม แอล นี้คือยังทรงๆอยู่นะครับ Mastercard ก็เหมือนเดิมครับ แกชนะเรื่อยๆเลยนะครับ META นี่ดีมากนะครับ Microsoft เหมือนกันครับ ดีมาก เอ็ม เอส ซี ไอ ก็เหมือนกับ Mastercard เลยครับ ที เอส เอ็ม ซี นี่แปลกใจเหมือนกันนะครับ หลังจาก ที เอส เอ็ม แอล ไม่ค่อยดี แต่ ที เอส เอ็ม ซี นี่ดีเหลือเกินครับ แล้วก็ ซี อี จี ครับดี Palantir ดีครับ Arista นี่ดีมากครับ เอส พี จี ไอ เหมือนกันครับ เหมือนกับ Mastercard ผมจะ list มาเป็นตัวตัวที่ผมน่าจะพูดถึงนะครับ นั่นก็จะเป็น AMD ครับ META ครับ Microsoft Palantir Arista ไปลุยกันเลย AMD ครับ เริ่มปีมาดี ความแข็งแกร่งใน Core Business นะครับ แล้วก็การขยาย Data Center แล้วก็ เอ ไอ Momentum ครับ แล้วก็การเติบโต Year on Year นะครับ สี่ Quarter ติดแล้วนะครับ มาดู Revenue ครับ เจ็ดจุดสี่ Billion ครับ เพิ่มขึ้น Year on Year นะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ชนะนักวิเคราะห์ไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน Non GAAP อี พี เอส ครับ ออกมา ศูนย์จุดเก้าหก นะครับ เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year เลยนะครับ เช่นกันครับ ชนะนักวิเคราะห์ไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์มาดู Key Performance นะครับ Data Center ครับ Revenue ครับ เพิ่มขึ้น ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์มาจาก AMD ซี พี ยู แล้วก็ AMD จี พี ยู แล้วก็มี Client and Gaming Segment นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ความต้องการมาจาก AMD Ryzen นะครับ และ Gross Margin ก็เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์จาก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับดู strategy แล้วก็ Momentum ของ เอ ไอ นะครับ AMD ได้ปิดดีล ซี ที Systems นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบแล้วก็สร้าง เอ ไอ นะครับ โดยรวมน่าจะทำให้ AMD นะครับแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนจะเข้ามาช่วยในเรื่องของซอฟต์แวร์ด้วยครับ ซึ่งได้การปิดดีลครั้งนี้อาจจะทำให้ AMD นะครับครอบคลุมในเรื่องของ เอ ไอ Market มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฮาร์ดแวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ แล้วก็เรื่องของการดีไซน์ น่าจะไปสู้กับเจ้าหนึ่งครับ นั่นก็คือ NVIDIA นะครับ NVIDIA แล้วก็ลูกค้าครับเริ่มใช้ Gen ห้า แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีการส่งออกชิปที่มากขึ้นครับ เอ็ม ไอ สามสองห้า เอ็กซ์ ส่วนตัว เอ็ม ไอ สามห้าศูนย์ นะครับกำลังสุ่มทดลองอยู่นะครับกับลูกค้า แล้วก็ เอ็ม ไอ สี่ร้อย Series กำลังอยู่ในการพัฒนา มาดูครับ Outlook เป็นยังไง ใน คิว สอง นะครับ AMD หวังว่ารายได้เนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ billion นะครับ บวกลบ สามร้อย million ถ้าออกมาตามนี้นะครับจะทำให้ Year on Year Growth อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ แม้ว่าจะมีเรื่องของ China Export เข้ามานะครับ ซึ่งจะทำให้รายได้ของแกหายไปประมาณ เจ็ดร้อย million สำหรับการส่งชิป เอ็ม ไอ สามศูนย์แปด เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเราดู quarter ปัจจุบันครับ รายได้ออกมาที่ เจ็ดจุดสี่ billion แล้ว quarter หน้าหวังว่ามันจะอยู่เท่าเดิม เจ็ดจุดสี่ เนี่ย ถ้าไม่มีเรื่องของการส่งออกให้ China นะครับ รายได้ของ AMD นี่จะเยอะมากนะครับ ก็คือบวกเข้าไปก็จะเป็นประมาณ แปด billion กว่าๆเลยนะครับ แล้วก็เต็มปีนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็คาดหวังไว้ว่าจะโตที่ strong double digits นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เปอร์เซ็นต์มาดูในเรื่องของความเสี่ยงบ้างครับ แน่นอนครับ Impact จากการส่งออกให้จีนนะครับ โดนแน่นอน คาดไว้ว่าน่าจะโดนประมาณ หนึ่งจุดห้า billion เต็มปีนะครับ ก็อาจจะโดนในเรื่องของ Macro Economic นะครับ ก็จะเป็นพวกเงินเฟ้อ จี ดี พี growth นะครับ แล้วก็เรื่องของการว่างงานนะครับ ซึ่งเรารู้กันแล้วว่า จี ดี พี ออกมาไม่ดีนะครับ แล้วค่าเงินเฟ้อเฟดก็ยังไม่ลดนะครับ ยังเอาไว้เท่าเดิมที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นความไม่แน่ไม่นอนนะครับ แกซื้อหุ้นคืนนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านเหรียญใน คิว หนึ่ง นะครับ แล้วก็ยังมี สี่ billion นะครับ ที่กำลังรออนุญาตอยู่นะครับ แล้วหนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องเอาไปลงทุนกับ ซี ที System นะครับ ต่อมา META ครับ เริ่มต้นมาดีเหมือนกันครับ Community Growth ครับ เติบโตดี แล้วก็ Business Performance ก็ดีครับ แล้ว META ครับ เอ ไอ ตอนนี้มีคนใช้อยู่ประมาณ หนึ่ง billion คนครับต่อเดือน ดูรายได้ครับ ใน quarter หนึ่ง สี่สิบสอง billion ครับ เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ในสกุลเงินที่คงตัวนะครับ ชนะนักวิเคราะห์ไปประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้ว อี พี เอส หกจุดสี่สาม ครับ ขึ้นมา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ครับ ชนะนักวิเคราะห์ไปประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Key Performance ครับ Ad Impression นะครับ เพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วราคาต่อ Ad นะครับ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ year on year เหมือนกัน Family Daily Active People ครับ คนใช้ต่อวันเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ สามจุดสี่สาม billion ครับ META นะครับกำลังลงทุนกับ เอ ไอ ใน ห้า อย่างนี้นะครับ ก็คือเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยพัฒนาให้ให้โฆษณาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เอา เอ ไอ ครับมาสร้าง Engage ครับให้กับ User Experience นะครับ แล้วก็กำลังจะ develop เอ ไอ Power Business Messaging META ที่คุยกับเราในแชทนะครับ แล้วก็กำลังขยาย META เอ ไอ นะครับ เป็น Personal Assistant ครับ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็น เอ ไอ Device นะครับ ก็คือ Ray-Ban บอกไว้ว่ายอดขายเพิ่มขึ้น สาม เท่าปีต่อปีนะครับ แล้ว META ก็ได้ปล่อย Llama สี่ มาเรียบร้อยครับ ใช้เงินลงทุน CapEx ครับเพิ่มขึ้น สิบสาม billion ครับ แล้วเต็มปีนี้นะครับ คาดว่าจะมี CapEx ที่ประมาณ หกสิบ สี่ถึงเจ็ดสิบสอง billion ครับ ซึ่งถือว่าเนี่ย CapEx เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หลักๆก็จะเอาเงินไปสร้าง Infrastructure ครับ Data Center แล้วก็สร้างฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ เพื่อมาสนับสนุน เอ ไอ นะครับ แล้วก็ซื้อหุ้นคืนครับ สิบสาม billion จ่ายปันผลมาอีกครับ หนึ่งจุดสาม billion แล้วถ้าเราดู Free Cash Flow ต่อ quarter สังเกตได้ว่า Free Cash Flow เนี่ยน้อยลงเห็นได้ชัดนะครับ ต้องดูว่าผลตอบแทนจากการลงทุนไปเนี่ยจะเพิ่ม Free Cash Flow ให้ Meta ได้ขนาดไหนนะครับ หลังจากที่ลงทุนไปค่อนข้างเยอะ outlook ครับ Meta หวังว่า Revenue จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองจุดห้า ถึง สี่สิบห้า billion ครับ ใน quarter ที่ สอง แล้วก็เต็มปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ค่าใช้จ่ายรวมเนี่ยวางไว้ว่าอาจจะลดลงนะครับ ลดลงมาที่ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยแปด billion ครับ แต่ Meta ก็ยังคงไฮไลท์นะครับว่ายังโดน challenge จากกฎระเบียบอยู่ครับ มาจาก อี ยู นะครับ เรื่องของ Subscription นะครับ ที่จะไม่มี ad ดูอย่าง YouTube ครับ ก็ Subscription เพื่อไม่ให้เจอ ad นะครับ Meta ก็เหมือนกันครับ ก็เลยโดนเรียกร้องมาจาก อี ยู นะครับ ต้องดูว่าจะออกมายังไงครับ ซึ่ง Meta ก็มองไว้ว่าอาจจะมี Impact นิดนึงนะครับ อาจจะทำให้ Revenue จากฝั่งของยุโรปเนี่ยลดลงนะครับ แล้วก็คาดว่าว่าจะโดนในช่วงประมาณ คิว สาม นะครับของปีนี้ ต่อมา Microsoft ครับ เติบโตดีครับ ไม่ว่าจะเป็น Cloud ซึ่งทะลุ สี่สิบสอง billion ไปแล้วนะครับ แล้วก็ Demand นะครับความต้องการของ เอ ไอ Service ก็เพิ่มขึ้นครับ มาดูรายได้ quarter นี้ครับ เจ็ดสิบ billion ครับ เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ในสกุลเงินที่คงที่นะครับ ชนะนักวิเคราะห์ไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน อี พี เอส ครับ สามจุดสี่หก ครับ เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แน่นอนครับ ชนะนักวิเคราะห์ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์มาดู Key Performance หลักของ Microsoft ครับ Microsoft Cloud ครับ ที่พูดไป สี่สิบสองจุดสี่ billion เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ Azure แล้วก็ Cloud Service ต่างๆ ครับ รายได้ก็เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมกับ สิบหกเปอร์เซ็นต์จาก เอ ไอ Service อีกนะครับ และยังคงแข็งแกร่งครับ Commercial Booking เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์มาดูแผนของ Microsoft ครับกำลังลงทุนอย่างหนักกับ เอ ไอ นะครับ ในส่วนของ Infrastructure นะครับกำลังเปิด Data Center อีก สิบ ประเทศนะครับ ใน quarter นี้ และแพลตฟอร์มนะครับถูกใช้มากกว่า เจ็ดหมื่น บริษัทนะครับ นั่นก็คือ Microsoft สามหกห้า Copilot นะครับ เพิ่มขึ้น สาม เท่า year on year ครับบริษัทก็ยังคงเห็นการถูกใช้งานจาก เอ ไอ ที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วต้นทุนต่อโทเค็นเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะหมายความได้ว่า เอ ไอ มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ถูกลงนะครับ จากที่ความต้องการการใช้ เอ ไอ Service ค่อนข้างเยอะนะครับ Microsoft ก็ยังคง มองว่า เอ ไอ ยังมีข้อจำกัดนะครับ ไปถึง June นะครับ แล้วก็ยังคงมอนิเตอร์เรื่องของกฎระเบียบนะครับ ที่จะมีผลกระทบกับ Business นะครับ แล้วในเรื่องของ เอ ไอ ครับ คู่แข่งก็เยอะขึ้นครับแน่นอนว่ามาจาก Meta Google นะครับ และมี Amazon อีก นี่จะเป็นคู่แข่งหลักๆ Microsoft ได้ให้ผลตอบแทน เก้าจุดเจ็ด billion ครับ คืนสู่ผู้ถือหุ้นนะครับ ผ่านปันผลครับ แล้วก็การซื้อหุ้นคืน แล้วก็มี CapEx ครับ ใช้เงินไป ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ billion ครับ เพื่อสร้าง Infrastructure แล้วก็สร้าง Cloud นะครับ ก็คาดหวังว่า quarter หน้าจะมีความต้องการจาก Cloud แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ Azure ใน คิว สี่ มองว่ารายได้จะโตที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ Palantir เริ่มต้นปีได้ดีครับใน quarter แรก รายได้เติบโตครับ มาจาก ยู เอส Commercial นะครับ แล้วก็ Contract จากรัฐบาลนะครับ รายได้หลักๆครับ มาจาก เอ ไอ พี ครับ หรือซอฟต์แวร์ของแก รายได้เพิ่มขึ้นครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แปดร้อยแปดสิบสาม million ครับ ชนะนักวิเคราะห์อยู่ที่ประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ส่วน อี พี เอส ครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ครับ ตอนนี้ก็เทียบเท่ากับที่นักวิเคราะห์หวังไว้นะครับ ซึ่งรายได้หลักๆก็มาจาก ยู เอส segment ครับ ที่รายได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งแบ่งออกมานั่นก็คือ ยู เอส commercial revenue ครับเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยู เอส government revenue ครับเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year strategy ครับ ก็มองว่าเริ่มมีการเคลื่อนมาใช้ซอฟต์แวร์มากขึ้นครับ แล้วก็มี contract แปดร้อยสิบ million เนี่ยมาจาก ยู เอส commercial นะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ครับ แล้วก็ยังเน้นย้ำนะครับว่าซอฟต์แวร์มีหน้าที่ในการพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็เป็น Key Defense Program เรื่องของโปรแกรมการป้องกันต่างๆนะครับ ส่วน Financial Health นะครับ Rule of forty Score ครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็คือ Revenue Growth บวกกับ Profit Margin นะครับ ได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะ แล้วมี Adjust และมี GAAP Net Income ที่ สองร้อยสิบสี่ million ครับ แล้วก็มี Free Cash Flow ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ million แล้ว Customer ครับ ลูกค้าเพิ่มขึ้นครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year มาดูในเรื่องของความเสี่ยงบ้างนะครับ ในขณะที่มีการเติบโตที่ดีนะครับ ก็ยังคงอันตรายอยู่นะ เพราะว่าจะ sustain การเติบโตที่สูงขนาดเนี้ยได้นานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังมองครับว่าในตลาดต่างๆ นอกจาก ยู เอส เนี่ยเริ่มลดลงนะครับ แล้วก็ยังมองว่า contract ต่างๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำ contract ต่อไปได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังคงคาดหวังจากรัฐบาลค่อนข้างเยอะนะครับ ในเรื่องของ contract ต่างๆ ซึ่งถ้า รัฐบาลจะเปลี่ยนเนี่ยอาจจะส่งผลกับ Palantir อย่างมากนะครับ แล้วก็คู่แข่งครับเริ่มเยอะขึ้นครับ มาจาก เอ ไอ ซอฟต์แวร์ต่างๆครับ แล้วก็ในเรื่องของการเติบโตรายได้ในประเทศก็ไม่ค่อยดีครับ ซึ่งถ้ามองดูความเสี่ยงของ Palantir นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ปีนี้ครับคาดหวังไว้ว่าจะ มีรายได้อยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดเก้า billion ครับ ซึ่งจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยู เอส Commercial Revenue นะครับ ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง billion ครับ เพิ่มขึ้น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ในเรื่องของกำไรสุทธินะครับ Free Cash Flow ต่างๆ ก็เพิ่มขึ้นด้วย ถือว่ายังมองว่าปีนี้ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ สุดท้ายครับ ANET หรือ Arista ครับเริ่มปีมาดีเหมือนกันนะครับ รายได้ทะลุ สองพัน ล้านแล้ว เป็น quarter แรกของแก ซึ่งมาจาก เอ ไอ Momentum ที่ดีครับ Data Center Cloud Campus ต่างๆครับที่ใช้ Networking ของแก แล้วก็เติบโตดีครับ แม้ว่าจะมีความไม่แน่ไม่นอนทาง tariff นะครับ รายได้ครับ quarter นี้ สองจุดศูนย์ billion ครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year over year ชนะไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน อี พี เอส ศูนย์จุดหกห้า เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ชนะไป แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ การเติบโตของ ANET ครับ มาจาก Cloud Titan Vertical นะครับ นั่นก็คือพวก Microsoft Facebook ที่ใช้ Product แกนะครับ แล้วที่ดีกว่าคาดครับ นั่นก็คือในส่วนของ Enterprise กับ Provider ครับ Enterprise ก็คือพวก Financial Service ต่างๆนะครับ ส่วน Provider ก็จะเป็นพวก Oracle อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยว ANET ครับโฟกัสที่ เอ ไอ Networking นะครับ เล็งไว้ว่าประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ million ครับ Back End Networking ในปีนี้นะครับผม ในส่วนของ Product เอ ไอ Networking ซี แอล บี Cloud Vision ครับ ANET ยังมองว่าเป็นผู้นำในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่นะครับสำหรับ Data Center Switching นะครับแต่มาดูตรงนี้ครับ การซื้อหุ้นคืนที่ใหญ่ที่สุดนะครับใน คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ก็คือ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด million ครับ แล้วก็ยังมองไว้ว่าจะซื้อคืนอีก หนึ่งจุดห้า billion ครับในเดือนพฤษภานี้ ส่วน Outlook ครับ คาดว่า Revenue น่าจะเพิ่มขึ้นมา สองจุดหนึ่ง billion ครับ Gross Margin ที่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์รวมกับ Tariff แล้วนะครับ แล้วก็ Operating Margin ครับประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์การคาดการณ์ใน คิว สอง ครับ Reflect การเติบโตที่แข็งแกร่งขึ้นครับ แล้วเต็มปีก็ยังคงคาดการณ์ไว้ว่าประมาณจะโตประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ในเรื่องของรายได้ ถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของภาษี tariff ก็ตามนะครับ ก็หลักๆที่เป็นความเสี่ยงของ Arista ก็จะเป็น tariff ครับ แล้วก็น่าจะเป็น cycle ของการซื้อใน ครึ่งหลังของปีนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าถ้าสรุปภาพตรงไหน หรือข้อมูลตรงไหนผิดก็ขออภัยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไม่รู้ว่าอาจจะยาวไปหรือเปล่าก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันเมื่อเราเจอกันครับผม